สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ช่วง Hi Bell นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox Map บล็อกฟุต EP 2 นะครับ เราก็จะไป เริ่มเล่นกันเลยนะอันนี้มันเลื่อนตัวอยู่นะ แล้วเราก็รอไปแป๊บหนึ่งนะนี่ กำลังโหลดข้อนะ กดโอเค เบลเข้ามาในแมปเร็ว มันมีอันนี้อยู่
ได้
มันแจกขนให้คนได้
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไป ใน Roblox กับบีมแต่ต้องรอก่อนนะ รอสักแป๊บนึง
นี่นะ เดี๋ยวก็จะรอเบลนะอยู่หน้าเกาะเลยนะ ไปฟาร์มกันรอนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
มันจะเปิด
นี่นะทุกคนเบลเข้ามาแล้วนะ เราก็ต้องรอเบลก่อนนะ มายังเบล
มาแล้ว
ไป มาเกาะลิงมาเกาะลิงเราอยู่เกาะลิง
รอก่อน
เรารออยู่ตรงหน้า นะทุกคนมันส่งไม่ได้นะ เล่นได้ปะล่ะเล่นกับเราหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปหา มาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป
เฮ้ยเบลอยู่เกาะอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ เดี๋ยวเจ๊ซื้อเรือแป๊บ
เบลเดี๋ยวเบลพาเราไปเกาะ ได้ปะเกาะนู้นหน่อยได้ปะ เราอยาก เล่นเกาะเนี้ย ได้ป่าวะ มันเกาะศัตรูเลเวลเท่าไหร่อ่ะเบล
ไม่รู้120
โอ้ไม่ได้อ่ะ ตาย
บีมาหาเจหน่อย
อยู่เกาะอะไรอ่ะ ขับมาขับ
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
นี่นะ
มาเอามาเอาเรือมา
คน เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรไปใช้เรือเจได้เลย
นี่นะ นี่นะ เราก็กำลังไปหาเรือนะ
เฮ้ยขอเก็บของก่อน เอาของหาย
ก็นะ ขอนำทางหน่อยนะ
นี่ไงได้ละ
โอเคไป มันดีๆนะ
นี่ทุกคนอันนี้เรือเราเองนะ
เบลติดบั๊กหน่อยนะ ติดบั๊กมาติดบั๊กเบล โอเคเมื่อกี้ขึ้นได้แล้ว
ยังไง
เดี๋ยวขอลองขึ้นก่อนนะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้เสร็จเลยโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นได้แล้วนะ แล้วก็จะพาบีมไปเกาะที่เราอยู่ คือมันอยู่ไกลจากเกาะนี้ มากๆเลยอะ แถวๆนี้เลยทุกคนเราจำได้
ก่อนนู้นก็ได้
เดี๋ยวเราไปให้ถึงเลยนะ
เบลนี่นะทุกคนเราก็ขึ้นมาได้แล้วนะ อุ้ยมีคนหมายหัวด้วย หมายหัวไม่ใช่เรานะ ทุกคนเราอยู่นี่ นี่นะ อุ้ยอันนี้ใครอ่ะขอลองดูหน่อย เทว พันอะ อะไรอ่ะ คุณต้องถึงเลเวลโอไม่ได้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงซอกตรงนี้ อยู่คนนึง ลองซื้อหน่อย กี่บาทอ่ะ 30,000แค่นี้เอง แค่นี้ก็30,000แล้ว เบลทำอะไรเราอ่ะ ฮะ ตายละ
พาบีม
ดีนะดีนะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ผลปีศาจเท่านั้นอะ
ด้วย พาด้วย
เบลมันช่วย
บีมฆ่าได้ปะ
ยังไม่ได้เลยมันโหดจัด
สองคนลุมกันได้ใช่ไหมต่อ
ได้แน่นอน เบื่อตกน้ำเฮ้ยดีนะ
แล้วบีม
ไม่อยู่ตรงนี้
นะ
นู่นนี่นี่นี่ อือหือ เอาไปกินก่อน ดีเอาไปกิน
บีมันอาจจะมีการใจดีนิดนึงนะ
อือหือ
โอเค
ดีนะดีนะดีนะ ทุกคนช่วยด้วย ดีนะเอาไปกิน สู้ๆเบล เดี๋ยวเราจะไปช่วยเองเว้ย เบลมาตรงนี้ดิเราเจอกล่องด้วยตรงเนี้ย
มันจะฆ่าเจ้สองตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปช่วยเรามาเร็ว ฆ่าได้ยัง ฆ่าไปถึงไหนแล้วนะ ฆ่าไปตรงพุ่มหญ้าแล้วเหรอ ฆ่าไปถึงเกลจังนี่ไง มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเองเรามี ตัวกับดัง โอ้เบลโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราไปช่วย มาแล้
ด้วยเจ๊ตายแล้ว
ว ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ
เอาเลยชี
ตีนะเอาไปกิน ไปเอาไปกิน เอาไปกิน น่าจะต้องใช้
มันใกล้ตายแล้วบีม
นี่แน่
โอ้ยเจ๊ตาย
นี่แน่เรากำลังสู้กับสองตัวอยู่ คนช่วยด้วยเย้ โคตรโหดเลย ไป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  จมน้ำตาย ไปไปไป ข้ามาแล้ว ข้าจะมาล้างแค้น เป็นไงล่ะ จมน้ำไปเย้ อย่ามาอยู่ใกล้ข้า แค่นี้เองสองคนก็ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ให้เดือดร้อนข้าอีก โอ้ย แสนหนักหนาจริงๆ ดีดีเลย
อย่าแย่งตัวนี้ของเจ๊
ไปนู่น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  เร็วเร็วเร็ว ปื้มเร็วโอเค
เย
ที่เหลือก็แค่เราแล้วเนาะ
้
ที่เหลือ จัดการ ตอนนี้เรากำลังแบบวิ่งแล้วก็ฟันฟันฟันอยู่ แค่เราก็ยังไม่ไหวเลยเบล เฮ้ย
เดี๋ยวไปช่วย
ดีแด่ เดี๋ยวตายไม่หยุดไม่หย่อนเลยเบล ก่อนเนี้ย เบลก่อนนี้อย่ามาเถอะ ก่อนนี้มัน หดเยี่ยมลามาก แค่นี้เรายังจะตายเลยเบล อย่าไปสู้มันเถอะ เดี๋ยวเรามาช่วยแล้ว
เจ๊อยู่บนเนี้ย
ดี
ตาย
ไม่เห็นเลยเบลเราไปเกาะ อื่นเถอะ เกาะนี้ไม่ไหว ขึ้นเรือมากับเราเถอะเบลเราจะขึ้นเรือไปแล้วนะ
เดี๋ยวเจ๊ก็ไปแล้วอ่ะ
เกาะนี้มันยากสำหรับเราเกินไปเบล
บีมันฟันเจ๊ทีเดียวเจ๊เลือดจะหมดเลย บีมาเร็ว
ก็จริง ไปแล้วลองดู
มาเรือเจ๊ดิ
เนี่ย
อยู่ไหน
มาแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน มาเร็วใครเป็นคนขับ
เบลเนี่ย
ขับไปไหน
ไหนก็ได้กดดังฟ้าก็ได้
ไปก่อนลิง
อ้าว
เฮ้ยบีมันเจ๊ตาย
โอเค ถ้างั้นเราขับแล้วนะ
บีมันเจ๊ตายแล้ว รอก่อน มาเร็ว มาเร็ว เจ๊อยู่ตรงนี้เนี่ย
เราก็อยู่ตรงท่าเรือ
มานี่ดิ
อ้าว
ไหน
มาเร็ว
โดด แป๊บหนึ่งนะทุกคน
เนี่ยมาแล้วเร็ว ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วอยู่ข้างบน มาแล้วออกไป โดด ไปเร็ว
ยังไม่อยากไปเกาะลิงแล้วอ่ะ ไปเกาะ
การเชื่อมต่อลง
แป๊บนึงนะทุกคนนี่นะทุกคนเราก็มาแล้วนะเราก็จะไปเกาะด้านหน้าเรานะ ไปกันเลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะละครพวกมันจะ เลเวลเท่าไหร่นะก็ต้องสู้นะ ถึงมาเลเวลจะเลเวลเยอะกว่าเราก็เถอะนะ อ้าว อันนี้มันเกาะเดิมนะ มาเถอะ อย่างน้อยเราก็มาละ เกาะที่ทุกคนก็น่าจะเคยฟาร์มอยู่ ทุกครั้งนะ เราจะลองขึ้นไปปล่องบนสุดนะเฮ้ยปล่องบนสุดมีปืนใหญ่ด้วยนะตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไปปล่องนู้นนะ คนเราต้องไปปล่องนี้มันจะมีอะไรด้านบนด้วยนะ มาไป ปล่องนะปล่องด้านบนนี้นะ ปล่องด้านบนนี้โอ้ เฮ้ย เบล เบลมาก่อนนี้ก่อนด้านบนมันมีกล่องดำ เอาเปล่า ใช่งั้น ตา156
65
165
อุ้ย เลเวลอะไรแล้วอะ
66ละ มันมีปืนส่งตัวเราไปด้วย ลองเข้าไปสิ ลองขึ้นไปหน่อยอยากลอง ดวลยิงสักหน่อยเลยนัดนึง
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาเล่น
เควส นี่นะ เราก็จะไปเกาะด้านหน้านะ ก็จะไป เกาะด้านหน้านะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปยาวๆเลยนะ พี่เราเห็นเกาะใหม่ตรงนู้นแล้วนะ ก็เดิมนี่หว่า เดี๋ยวเราจะไปเกาะนู้นกันนะ เราเบื่อเกาะนู้นนะ เพราะว่าศัตรูมันเลเวลเยอะเกินไปนะ เฮ้ยตรงนี้มีเกาะด้วยนะ เกาะอะไรอ่ะ มาลองแวะกัน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากไปนะ ไปตรงนู้นนะ เกาะนี้น่าจะมีอะไรจริงๆเนาะ ก็นะ เกาะนี้มีอะไรจริงๆอะ ทุกคนนี่มันเกาะ ตัวเลเวล45นี่เอ็กกระจอก จะไปกินผลปีศาจสินะนี่ไง จอกเอ้ย25,000นะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว นี่นะ ไปบนนี้กันนะ นี่นะ ต้องไม่สนใจมันต้องแบบ นี่เนาะ นี่นะ นี่นะ นะ
โอ้ยโอ้ย พี่ระวังครับ ตายแล้วพี่ อย่างรวดเร็วเลย โอ้ยช่วยด้วย
ตูด อย่ามาขัดขวางจะฆ่าบอส
เฮ้ยพี่เขาฆ่าไปกี่ตัวเอง โอ้โห
โอ้ งง จะโกกัน ดูหัวสคอน นี่หายไปแล้ว เบิร์ดหายไปไกล ไปในพริบตานะ นี่นะ ก็ไปยิงกันเลย ยิง ยิงนะ ยิงอะไรไม่โดนเลยนะ มาสิมาสิ นี่มาสิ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  แน่จริงก็มาสิครับ แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาไอ้บอสกาก นี่แน่จริงเข้ามาแน่จริงครับ แป๊บนึงครับ นี่แน่เป็นไง นี่นะ นี่กี่บาทนะ จะได้เก็บตังค์ซื้อ